สวนทุเรียน
สวนทุเรียนแล้วก็ธุรกิจที่กำลังจะเปิดใหม่ด้วย
ใช่ค่ะ
เออนางนางบอก
นางแอบบอกว่านางจะเปิด
นางแอบบอก
เอาเหรอค
เอออะไรอะไร
ว่ากำลังจะเปิดใหม่
ะ
สักอย่างแต่นางยังไม่บอกว่า
อ๋อนั่นนั่นหนูก็ยังไม่รู้
คืออะไร
โอเค
ไม่รู้เลยโอ
อ่
เอา
เค
า
เอาโฟกัสสวนทุเรียนก่อนนางทุ่มเทมาก
ค่ะ ใช่ทุ่มเทมากค่ะเพราะว่าเหมือนก็ลงทุนไปเยอะก็ต้องตั้งใจทำเพื่อให้มันเกิดผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก็แสดงว่าเรารู้หลังบ้านว่า
ก็รู้รู้พอประมาณนึงค่ะใช่ค่ะก็ดีที่เห็นว่าพี่เขาตั้งใจค่ะก็เพิ่งไปหาดใหญ่กลับมาแล้วเดี๋ยวเดือนนี้ก็จะต้องลงไปหาดใหญ่อีกค่ะ
ชื่นใจไหมว่านางทุ่มเทแบบ
ชื่นใจชื่นใจค่ะเพราะว่าก็อยากให้มันเกิดผลเนาะก็อุตส่าห์เสียเหงื่อเสียแรงทำสองปีแล้วค่ะกว่าจะได้แบบลงต้นจริงๆเพิ่งได้ลงต้นก็
โอ้
เอ่อได้หายใจไปอีกเปราะหนึ่งสบายใจเปราะหนึ่งแต่ก็ยังต้องต้องคอยดูเรื่อง
เราได้มีโอกาสไป ดู
หนูไปตอนที่เมื่อสองสามเดือนที่แล้วค่ะตอนที่ยังไม่ได้ลงต้นค่ะก็ไปดูว่าอ๋อขุดหลุมเป็นยังไงอาคารเป็นยังไงไปดูพื้นที่แต่ว่ายังไม่ได้เห็นตอนที่ลงต้น
ไปคุมงานให้คุณแฟนถูกไหมคะ
เปล่าค่ะไปตามอยากเห็นว่ามีอะไรคืบหน้าไหมเราไปเที่ยวเขาไปทำงานค่ะ
อ๋อ อ่า
ก็คือคอยไปเช็ค
คอยไปดูช่วยกันเช็คช่วยกันดู
ช่วยกันเช็ค
ดูหลายๆตาเผื่อมีอะไรตกหล่นค่ะ
นางมีแบบว่ามีปรึกษามีแบบว่าเอ้ยเอสเธอร์ช่วยพี่ดูหน่อยได้ไหม
พูดคุยแลกเปลี่ยนอะไรอย่างนี้
จริงๆเป็นแลกเปลี่ยนข้อมูลกันมากกว่าค่ะแล้วก็เห็นตกลงกันไหมอย่างพวกราคาอะไรอย่างเงี้ยก็คือปรึกษากันถ้าเห็นตกลงก็โอเคช่วยกันคิดหลายๆหัวค่ะ
จริงๆเปลี่ยนโหมดไปเป็นอ่าสมมติชาวสวนอย่างเงี้ย
ค่ะ
ได้ใช่ไหมเรา
หมายถึงตัวหนูใช่ไหมคะ
อ่าเผื่อต้องไปช่วยเขาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อได้ได้ชอบรู้สึกว่าเออเป็นอีกงานหนึ่งที่แบบว่ายังยังไม่ได้ทำถ้ามีโอกาสทำก็ก็จะดีค่ะ
เออ เออคนแซวว่าเขาเป็นในหัวละ
อืม อ๋อ
เออในหัวลอยไล่ภาคใต้เออ
เพียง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 ขอให้ขอให้เติบโตเจริญงอกงามออกผลจะได้แบบยิ้มได้
อ่ะแล้วเอสเธอร์ต้องเป็นอะไร
แต่ไม่ได้เขาจะไป
เออเอจะต้องเป็นอะไร
เออถ้าเขาเป็นในหัวเราต้องเป็นอะไร
เขาเป็นในหัวแล้วเอสเธอร์ต้องเป็นอะไร
แฟนในหัวแล้ว อ่า
คิดแล้ว มันต้องเป็นอะไร
เออคนใต้เขาเรียกว่าอะไรนะ
คนคนคนดูแลในหัวเขาเรียกว่าอะไรนะ
เขาเรียกว่าอะไรคะ
ไม่ใช่
ในหัว
ผู้ในหัวต้องเป็นอะไร
เขาได้ยินแต่ว่าในหัวในหัวแต่ผู้หญิงไม่
เออ
นายหญิง
ไม่
ในหญิงเออ
เออ
อ๋อเป็นในหญิงอ๋อ
เออ
ได้ได้ได้
อันนี้เรารู้ไหมคะว่าที่เขาทุ่มเทขนาดนี้คือเขาตั้งใจว่าอีกสองปีเขาจะแต่งแล้วนะ
เออ
อ๋อ
เออ
อ๋อไม่รู้ค่ะแต่
อ๋อ
เออ
เคยแซวเขาบอกว่าจะแต่งเมื่อไหร่รอผลทุเรียนออกมาลูกแรกถึงจะยอมแต่ง
เอ
ไม่นานบอกเลยว่าไม่นาน
อ
สี่ปี
สี่
ก็ไม่นานไง
เอาไม่นานโอเค
เออ
เออ
ค่ะได้
เออสี่ปีรอไหวเออ
หนูเอาไว้หนูขอเขาลูกทุเรียนลูกแรกมาปุ๊บตอบตกลงเลย
เออ เออ
เอางั้นเลยเหรอ
ใช่
อันนี้ digital footprint digital
เฮ้ย
ต้องให้ digital footprint นะมันมีหลักฐานแล้วนะ
footprint digital footprint มีหลักฐานแล้ว
เออ
ใช่เอาจริงหนูเคยบอกบอกพี่
ทุเรียนลูกแรกปุ๊บเออ
เนี่ยจะแต่ง ก็ต่อเมื่อลูกทุเรียนออกผลแรกให้หนูได้ดูว่าเป็นลูกแล้ว
โอ้
เออเออ
หนูจะตอบตกลง
ก็คือผ่าผ่าออกมาเป็นแหวนเนี่ยเหร
แล้วนี่เดี๋ยวเคนแบบเคนเร่งเลย
คือ
รีบใส่ปุ๋ยใหญ่
ใส่ปุ๋ยเร่งโตใส่
เออเคน ไป
เออ
โอ
ใส่ปุ๋ยเลย้นะเร่ง
ปุ๋ยเร่งโต
เออ
โต
เออ
อ่าพูดไปนะเผื่อพรุ่งนี้มาผลทุเรียนมาเลยนะ
แสดงว่าเรา
เออ
ซื้อที่มีลูกมาแล้วไม้ตั้งเลย
จากสวนขโมยคนอื่นขโมยคนอื่น
เออ
เออ
มา
แสดงว่าตัวเราเองก็พร้อมแล้วใช่ไหมถ้าจริงเราต้องแต่งงาน
เออ
อุ้ยจริงๆถ้าตอนนี้ยังไม่พร้อมค่ะยังไม่พร้อมคือแซวเขาว่าแบบอ่ะอีกสี่ปีละกัน
เออ เอ
อ่า
ขอผลออกลูกแรกให้มันเห็นว่าเออต้นมันลงดินดีๆนะ
อ เออ เออ
แล้วเราเขาก็เห็นด้วยใช่ไหมว่ารอลูกแรกขอเลย
ตอนนั้นเขาก็แซวเขาบอกเฮ้ยน้องนานไปสอง
เอ้ย
เออ
ปีก็พออย่างนี้
เอออ่ะแล้วถ้าอีกสองปีเราพร้อมไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยว่ากัน
แสดงว่าเขาก็อยาก
เออ
ไปทีละปีแล้วกันนะคะ
แสดงว่าเขาก็อยากแต่งแล้ว
เออ
อาจจะด้วยอายุด้วยอะค่ะพี่เคนอายุเยอะกว่าเอสด้วยก็เลยแบบน่าจะช่วงอายุเขา
อืม อื
ค่ะ
ม
รอนายหญิงนะคะ
รอค่ะ
เพียงเพียงนะคะเพียงเพียงค่ะ
เออ นายหญิงค่ะนายหญิงต้องหอกในหัว
มีชื่อสวนหรือยังนะ
เรา
ยังยังไม่มี
อ๋อ
เออ
หรือจะตั้งเป็นชื่อแบบไอ้นี่
ลองตั้งชื่อให้หน่อย
เออ
โอ้ส่วนทุเรียนอะไรดี
สี่ปี
ส่วนส่วนทุเรียนอะไรดี
สวนทุเรียนสี่ปี
เหรอ สี่ปีขอแต่งเงี้ยเหรอ
สี่ปีแห่งวันวิวาห์
เออ
ได้นะคะ
อืม
สวนทุเรียนสี่ปีแห่ง
เออ วันวิวาห์
แห่งวันวิวาห์โอ้
โอ้
ชื่อยาว
ชื่อยาวเหมือน
ชื่อยาวด้วยนะ
ละคร
ละคร
ชื่อ
จำ
เลย
สวนมันจะยาวไป
ยาวไว้จำไม่ได้
เขาเขามีแผนจะขยายหรือไปกว้านซื้อที่เพิ่มไหม
เออ
โอ้ยังค่ะยังค่ะเพราะว่าตอนที่ทำอยู่ตอนนี้ก็
ร้อยไร่แล้วอืม
จุกๆอยู่ค่ะ เอาเอาให้ เริ่มจากเล็กๆให้มันมั่นคงก่อนค่อยขยายต่อ
ไม่ไม่เล็กนะไม่เล็กอันนี้เขาบอกไม่เล็กนะ
ค่อยๆทำค่อยๆทำไปทีละขยักขยักค่ะ
อ่า
เออ โอเค
อืมโอเค
ขอบคุณนะคะ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่
คุณเอสเตอร์อ่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ
insert
แต่ขยัน